จากกษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ สู่ผู้นำแห่งสันติภาพและเมตตา นี่คือเรื่องราวของพระเจ้าอโศกมหาราช ผู้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ด้วยศีลธรรมแห่งพุทธศาสนา หลังสงครามแคว้นคลิงคาทำให้ผู้คนนับแสนเนี่ยต้องเสียชีวิต พระเจ้าอโศกทรงสำนึกถึงความสูญเสียและเลือกเส้นทางใหม่ พระองค์ทรงหันมาศึกษาพุทธศาสนา และปฏิรูปตนเอง จากนักรบผู้โหดเหี้ยมเป็นผู้นำที่มุ่งมั่นในการสร้างสันติภาพ พระเจ้าอโศกทรงใช้ธรรมราชา หรือการปกครองด้วยธรรม โดยส่งสมณทูตไปเผยแพร่พุทธศาสนาทั่วเอเชีย รวมถึงประเทศไทย หลักธรรมของพระองค์ไม่เพียงส่งผลต่ออาณาจักร แต่ยังคงวางรากฐานของศีลธรรมและสันติสุขในระดับโลก พระเจ้าอโศกมหาราชสอนเราให้รู้ว่า ความเสียใจสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า คุณล่ะครับ พร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อสิ่งที่ดีกว่าแล้วหรือยัง